สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ เป็นพิมพ์หลังหนังสือมีหูนะครับ ออกประมาณปี สองห้าศูนย์แปด นะครับ หน้าตาองค์พระคร่าวๆก็จะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ จุดพิจารณาคร่าวๆสำหรับผมนะครับ ผมจะจดจำพิมพ์ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ดูความเรียบตึงของเหรียญนะครับ จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ครับ ด้านหน้านะ ดูลักษณะความเรียบตึงของพื้นหลังหลวงพ่อนะครับ จดจำพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อให้ไม่ผิดเพี้ยนนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์หน้าสั้นนะ แล้วก็ดูด้านข้างเนี่ยครับ พระตระกูลหลังหนังสือนะครับ จุดที่ผมใช้พิจารณานะอยู่ด้านข้างองค์พระนะครับ จะมีรอยปั๊มรอยครูดนะครับ เกิดจากธรรมชาติในการสร้างชิ้นงานนะครับ แบบนี้นะครับ ดูตรงแก้มขององค์ท่านนะครับ เป็นรอยครูดนะครับ ไล่ดูนะครับ เป็นธรรมชาติในตอนสร้างเหรียญนะครับ ในความเข้าใจของผมนะ รอยครูดตามข้างองค์พระท่านนะครับ นี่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 แล้วก็ดูลักษณะความเรียบตึงของพื้นหลังหลวงพ่อนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ความตึงนะ ตึงมากๆนะครับ ไล่ดูนะครับ แล้วก็มาจุดสำคัญด้านหน้าเหรียญนะครับ ผมสังเกตลักษณะของหูเหรียญนะครับ หูเหรียญด้านหน้าจะเป็นทรงแบบนี้นะครับ อันนี้อาจจะตัดเบี้ยวไปบ้างนะครับ ลักษณะของการขึ้นทรงหูนะครับ เนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆหูบีบนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงที่หูสมบูรณ์สมบูรณ์ก็จะมีกลมขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ ตรงนี้จะเบี้ยวไปหน่อยนะ แต่ก็ยังพิจารณาง่ายนะครับ ดูเจาะไม่กว้างมากจนเกินไปนะครับ สังเกตลักษณะทรงหูแล้วก็ธรรมชาติของหูเหรียญนะครับ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆด้านหน้าเหรียญผมก็สังเกตพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพลิกไปดูด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ ผมจะสังเกตความเรียบตึงของพื้นเหรียญนะครับ แล้วก็ดูขี้ปิ้นนะครับ ที่เกิดจากตอนสร้างเหรียญนะครับ เป็นธรรมชาติในการพิจารณาเหรียญเก๊แท้นะครับสำหรับผมนะครับ คร่าวๆโดยรวมประมาณนี้นะครับ ลักษณะแม่พิมพ์นะครับ ตรงบริเวณตัวนะนะจะมีเส้นแตกแบบนี้นะครับ คมๆนะครับ เกิดจากการแกะแม่พิมพ์นะในความเข้าใจของผมนะครับ แล้วก็ดูความเรียบตึงพื้นหลังนะครับ ตรงนี้คำว่าหลวงพ่อทวดนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ของปีศูนย์แปดนะครับ ก็จะเป็นฟอนต์แบบนี้นะครับ เฉพาะนะของปีศูนย์แปดนะครับ ปีศูนย์หกก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ แล้วก็จุดสำคัญด้านหลังนะครับ ผมดูพวกขี้ปิ้นนะ ตรงหัวมุมอย่างเงี้ยนะครับ เป็นธรรมชาติในการพิจารณาพระหลังหนังสือนะครับ เนี่ยขี้ปิ้นตามขอบตามมุมอะไรอย่างเงี้ยครับ มีมากมีน้อยควรจะต้องมีนะครับ เป็นธรรมชาติในการสร้างพระเนื้อโลหะที่เป็นพิมพ์หลังหนังสือเลยนะ ตามขอบด้านข้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็จุดหลักๆที่ผมใช้พิจารณานะครับ ผมสังเกตลักษณะของหูนะครับ ทรงหูจะขึ้นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ มาดูด้านหลังเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับ หูจะลักษณะคล้ายๆบีบเข้านะครับ ในพิมพ์ของปีศูนย์แปดนะ แล้วก็มีขี้ปิ้นที่เกิดจากตอนตัดเหรียญนะครับ เนี่ยบริเวณนี้นะครับ ปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่เป็นรอยซ้อนไม่เป็นรอยคลื่นนะ ด้านซ้ายขึ้นแบบนี้นะครับ ด้านขวาหูเป็นแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะทรงหูของหลังหนังสือมีหูปีศูนย์แปดนะครับ เนี่ยครับ แต่ก็สังเกตลักษณะของขี้ปิ้นโดยรวมมาด้วยนะครับ อันนี้ตัดเบี้ยวไปหน่อยนะ หูเจาะจะทะลุปิ้นๆแบบนี้นะครับ ในความเข้าใจของผมนะครับ ใช้พิจารณาเก๊แท้ได้นะครับ มีขี้ปิ้นแบบนี้นะครับ เจาะทีเดียวแล้วก็ทะลุปิ้นๆแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยจิกไม่มีรอยถอดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญนะ ในพระหลังหนังสือนะครับ คร่าวๆหน้าหลังเหรียญผมก็สังเกตประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูด้านข้างนะ จากหน้าเหรียญมาขวามือนะครับ ลักษณะตัวตัดเป็นประมาณนี้นะครับ มีร่องน้ำนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นฟันตัดนะ เนี่ยครับร่องน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นฟันตัดนะ มีฉีกขาดเป็นธรรมชาตินะ บางองค์ก็ตัดเต็มใบนะครับ แต่ว่าก็สังเกตธรรมชาติของลักษณะร่องฟันเอานะครับ ธรรมชาติลักษณะส่วนอื่นนะครับ ประกอบด้วยนะ ไล่ดูนะครับ มีร่องฟันแบบนี้นะครับ เป็นธรรมชาติของตัวตัดปีศูนย์แปดนะครับ ดูทั้งรอยครูดตรงแก้มแล้วก็ดูตรงฟันตัดนะครับ ให้เป็นธรรมชาติประมาณนี้นะครับ จากหน้าเหรียญไปซ้ายมือนะครับ ตัวตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ร่องฟันเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีฉีกขาดนะ ไล่ดูนะครับ ด้านข้างกับตัวตัดนะครับ ตรงด้านข้างองค์พระท่านนะครับ ตรงฐานบัวนะ กับลักษณะของร่องฟันเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับ จะมีร่องฟันที่ห่างบ้างอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดสำคัญที่ใช้พิจารณาเก๊แท้ของผมนะครับสำหรับพระพิมพ์นี้นะครับ ผมพลิกไปดูด้านก้นเลยนะครับ ฟันตัดด้านก้นนะครับ พระพิมพ์นี้จะมีเอกลักษณ์นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระพิมพ์นี้เลยนะครับ สำหรับผมนะใช้พิจารณาเก๊แท้ได้นะครับ ณ ปัจจุบันนะ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับหลวงพ่อทวดพิมพ์หลังหนังสือมีหูนะครับ พี่ท่านใดมีนะครับ พระหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ส่งมาชมกันได้นะครับ เต้บางบัวทองยินดีรับเช่านะครับ หลวงพ่อทวดพิมพ์หลังหนังสือมีหูปีศูนย์แปดอย่างนี้นะครับ ตอนนี้สวยๆก็หมื่นบวกลบนะครับ สวยจริงๆข้ามหมื่นนะครับ แต่สภาพในรูปนี่จะหย่อนเลยนะครับ ก็อยู่หลัก พันต้นถึงพันกลางเลยกัน แล้วแต่สภาพองค์นั้นๆนะครับ องค์นี้จะมีคราบแล้วก็มีสภาพที่หย่อนหย่อนลงไปเยอะพอสมควรนะครับ ราคาก็จะ drop ลงมานะครับ ที่ท่านใดมีนะ ลองส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ วาย ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ เต้บางบัวทองยินดีรับเช่าครับ ขอบคุณครับ